Why are we always looking for more?
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวร้าย Channel กันอีกแล้วนะครับตอนนี้ก็มาอยู่กับเซ็กซี่บาคาร่าอีกแล้วผมนะรอบนี้ก็จัดกันทุนหกร้อยห้าสิบนะจ๊ะ <laughs> เอามาก็จัดเต็มเลยครับผมนะจัดหนักจัดเต็มทุนหกร้อยนี่ตามสไตล์ตัวอะไรก็หมดหน้าดากแม่งเลยเออหมดตักหมดดากกันไปเลย หมดไม่ว่าครับผมนะเสียหน้าไม่ได้ <laughs> หมดเดี๋ยวเติมมาใหม่มาทุนน้อยนี่กล้าวัดใจอยู่นะแต่ถ้าทุนหลายพันหลายหมื่นก็อย่าไปเที่ยวหาวัดใจนะเปิดแรกว่ายังไงเอ่ยน้องหมวยว่าไม่บอดบอดบอดสนิทสิทธิ์ใสนะเออเรียบร้อยเรียบร้อยหรือเปล่าเรียบร้อยโอ้โหยี่สิบแปดเท่าแตกโอ้โหแล้วแม่งมาอะไรตาแรกวะ มาตาแรกทุนเรายังไม่มีเยอะเราหาโบนัสยังไม่ได้ โอ้โหแล้วแม่งส่วนมากตาแรกผมชอบใส่ด้วยไงโบนัสอาศัยหาทุนให้ไม่ได้เยอะๆก่อนไงแล้วค่อยใส่โบนัสเนี่ยแม้ใส่แบบนี้เขาเรียกว่าวัวหายล้อมคอก <laughs> เอาจริงนะมันออกมาแล้วแล้วแม่งตามทีหลังมันจะได้หรือเปล่าวะ ก็ไม่แน่เหมือนกันเอาแม่งเสียดายว่ะแม่งไม่ได้เจอนานละเป็นเดือนละไอ้ยี่สิบแปดเท่าเนี่ย แม่งโคตรเสียดายเลยว่ะ มา มาดิหกแต้ม อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยเอ้ยอย่าบักนะอย่าบักนะอย่าถูนาน อุ้ยเจ็ดแต้มเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเอ่ยเฮ้ยเฮ้ยเก้าอีกแล้วโอ้โหเก้าหลัง <laughs> เปลี่ยนตัวเลยมันเปลี่ยนตัวเลยว่ะดูดิ โอ้โหเก็บสัมภาระแล้วย้ายออกไปเลยครับผมนะเปิดแบบนี้เดี๋ยวเจ๊งกันพอดี เอาวะตอนนี้ทุนหกร้อยครับผมนะก็มาอยู่ที่หนึ่งพันเก้าร้อยอือหือพอได้เล็มนะ จะจับจุดยังไงดีวะเนี่ยตอนนี้สังเกตโรดแมพก่อนแล้วกันอะลองดูไม่ได้สังเกตนานละ ตอนนี้น้ำเงินสองแดงสอง แถวที่หนึ่งเป็นคู่ส่วนแถวสามมันจะเป็นขี้หรือเปล่า ถ้าเกิดตามสไตล์เมื่อก่อนนะแถวหนึ่งกับแถวสองชอบขัดกันนะถ้าดูโรดแมพนะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปแรกก็อาจจะงงนะเวลาอธิบายโรดแมพผู้ชมนะเปิดนี่ล่อน้ำเงินก่อนแล้วกันเนาะตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยนี่จัดเต็มจัดหนักจัดเต็มเอาเด้ แล้วไพ่คู่ยังไม่เคยมาด้วยนะตั้งแต่ตัวอุ้ยมาอยู่นะสองรอบ แต่ว่ามาห่างๆ เอาดิไพ่คู่ก็ได้โอ้โหถ้าไม่เจอโบนัสแบบตาแรกนี่สวยเลย ยี่สิบแปดเท่าอ่ะเอาดิ มาหรือเปล่าน้องหมวยอุ้ยน้องหมวยห้าแต้ม หลังบ้านว่ายังไงเอ่ยอุ้ยสิบว่ะ ยังไงเปียงไพ่คู่แตกเอาดิไพ่คู่แดงแตกอย่านะ อย่านะเรียบร้อยโอ้โห แบบนี้เขาเรียกว่าสามเด้ง เอาเรื่องอือหือรอมาสี่พันเก้าร้อยเลยว่ะ ทุนหลักร้อยผู้ชมนะปามาสี่พันเก้าแล้วไม่ก็ถือว่าสุดนะ แต่ว่าแม่งไปต่ออีกหมายแล้วเนาะไม่ไหวเราค่อยหนีครับผมนะ <laughs> ไม่ไหวค่อยหนี จุดไพ่คู่ส่วนมากไหลลงเราต้องตัดเปลี่ยนดูมั่งมันไหลลงมาหลายรอบแล้ว อันนี้แม่งต้องเดินเป็นหน้าขี้ ลองดู อ่ะเหลือสี่พันสองร้อย ถ้าไม่ไหวก็ไม่ฝืนแค่นั้นเองครับผมนะอย่าพยายามเสียเวลาเราได้มาละอย่าพยายามเสียกลับไปคืน อย่าพยายามหาเพิ่มไม่ได้เยอะจนเกินไปครับผู้ชมนะต้องรู้จักพอบ้าง ไม่งั้นอยู่ไม่ได้แล้วบอกได้เลยว่าเล่นบาคาร่าเล่นนานนี่อยู่ไม่ได้ บวกแล้วต้องรีบหนี มาสี่แต้มอะไรเอ่ยน้องหมวยหลังบ้านป๊อกแปดโอ้โหเสือกป๊อกสี่อย่านะ อย่านะโอ้โหแม่งเสือกไม่จั่วมึงใจดีเกิน แม่งสี่แต้มเสือกใจดีไม่จั่วอะไรวะโอ้โหแบบนี้แม่งเหมือนจะเอาคืนเลยวะ <laughs> เหมือนแม่งจะเอาคืนผู้ชมนะก็ตอนนี้อยู่ที่สี่พันสองร้อยนะก็ไม่เอาแม่งก็ได้วะเออเอาแค่นี้ก็ได้เดี๋ยวแม่งไปต่อไฮโลแล้วกันเนาะอ่ะโอเคครับผมนะก็ขอตัวลาแล้วกันเนาะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับเนาะไปกันครับไป สวัสดีครับ